สวัสดีครับช่องอีสานบ้านเฮานะครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับ มาชมบรรยากาศริมน้ำนะครับยามแลงนะครับนี่ดวงอาทิตย์ กำลังตกนะครับช่วงเวลา5 โมงนะครับนี่เอาเก็บบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ผมบรรยากาศความสวยงามเนาะมาชมบรรยากาศกันเลยครับนี่ นะครับ ไปเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะนี่ บรรยากาศสวยงามแห้งนะครับ ผม ดวงอาทิตย์กำลังตกนะครับ ประมาณ5 โมง 16 โมงนะครับผม
ยังไงที่ ตกน้ำ
ครับน้ำ บรรยากาศวิวงามครับผมอากาศบริสุทธิ์ครับผม อากาศบริสุทธิ์ ท้องฟ้าสวยงามครับผม นี่แหละครับอยู่บ้านเฮาเนาะบ่วุ่นวายครับผม ธรรมชาติเฮา คนนะครับเบิ่ง วิวนะครับ สวยงามนะครับ นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาครับผม หาอยู่หากินยาม แลงยามหยังก็มาหาเล่นหา นี่แหละครับ หยุดกดตอนนี้ก็ ประมาณ4-5 โมงนะครับ4 โมง4-5 โมงเนาะนี่ เครื่องบินมานะครับ อยู่ลงอุบลนะครับ เป็นสนามบินอุบลนะครับนี่ บรรยากาศเฮานะครับ มันเป็นเขต ต่อระหว่างอุบลศรีเกษนะครับส่วนที่เป็นติด อำเภอห้วยเอ้ยบ้านห้วยขะยุงนะครับ ผมอำเภอวารินชำราบนะครับผมฟังทางปุ่นเนาะ ไปอุบลนะครับ มันเป็น โซนที่ว่าที่เขาอุบลแล้วนะครับโซนที่ผมอยู่เนาะ ครับบรรยากาศคนครับ
ที่เขากรุงเทพ
ไปครับบรรยากาศที่ผ้า
ไปครับ
ขี่รถไปต่อนะครับผม ไปลุยกันครับผม ไปครับผมลุยต่อครับบัดนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางเขื่อนอีกนะครับ ผมสะพานนะครับ เป็นสะพานน้ำมูลนะครับ
ขนาด
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกนะครับ ผม
ขนาดสองน้ำ
บ่มีหยังหลายครับพาขี่รถเล่นครับมื้อนี้ นี่นะครับ บรรยากาศ
ขนาด
ครับ
ของมูนันนะซื้อไป6 บาทอะ
แม่น
แน่ นะวันนี้เขากี่เห็นหนักสิบป่ะ
เห็น ดึงขึ้นนะดึงขึ้นนะ เนี่ยนะครับบรรยากาศ ไปครับคลิปนี้ พาขี่ชมบรรยากาศยามแลงนะครับอากาศดีๆนะครับผม พาขับรถเที่ยวชมนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังพาไป อย่าง สะพานขาวครับ
ไปสะพานนะครับนี่ก็เป็นเขื่อนปล่อยน้ำเพิ่นนะครับ ลงแม่น้ำมูลแล้วนี่นะครับ เป็น ลงแม่น้ำมูลครับ
แมนลงน้ำมูล ตรงนี้บะ นั่นนะเสียบ่เห็นแล้ว
เนี่ยนะครับเกินมาเนี่ยก็สิเป็นน้ำมูลแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปขี่เบิ่งนะครับ
ขนาด
ครับผม
ถ่ายรูปได้หลายรูปเลย ให้มันพาหนองเมฆเลย ให้พาหนองเมฆได้ขนาด
ครับ
ฝ่ายพระ
นี่นะครับนี่เป็นสะพานแม่น้ำมูลเนาะ นี่นะครับผม จอดนี่กัน
จอด ปวดไม่โดนดำน้ำครับ รถดับเพลิงเหรอ
ลงรถลงทางพี่
ลงทางผีลงทางนั้นรถมา
พี่
รถมา
ลงทางพี่ จะเกิดแน่ที่ตกกัน
วันนั้นรถเนี่ย
รถก็เจ้า
น่าช้างแดด
นี่นะครับอันนี้ก็ที่มาสอดแม่น้ำมูลนะครับผม
นี่ถึงลงน้ำ
นี่เป็นแม่น้ำมูลนะครับ สะพานขามมูลนะครับ นี่นะครับผม เป็นสะพานขามมูลนะครับ เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งฟังนั้นน้ำนะครับ น้ำโซนนี้ก็
สวย
ไหลแห้งอยู่นะครับผมน้ำ เห็นจังซี่นี่น้ำหมุนน้ำไหลนะครับ ข้าวันปฐมมาพัน รถปฐมมา จับสำนันจะขึ้นไปสูง นี่นะครับมีข้าเจ้ามาเลี้ยงงัวพร้อมนะครับ
มานาดปลากินแล้วโดนหลงทิมโยนให้โดนหลงทิมกินเดี๋ยว
นี่นะครับ นี่นะครับเพิ่นกำลังสิไปหาปลานะครับ
ไปด้วยนึง เอาหาปลาเด้อ ตอนนี้เนี่ยมันเหีย
นี่นะครับบรรยากาศยามแลงนะครับคุณ เตรียมจะไปรถเห็นมารถ เยอะดีๆเยอะดีๆรถ <coughs> ให้รถไปกันนะจังไป ไปที่นี่ นี่นะครับดวงอาทิตย์กำลังตกครับบรรยากาศยามแลงนะครับผม อ่ะนี่นะครับผม
พ่อจอย
คลิปนี้ก็ เก็บบรรยากาศริมมูลมาฝากนะครับผมนี่ เอาสมมาภาคควรซับนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามทางช่องนะครับผมรวยๆให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงท่าน
ไม่เห็น
สวัสดีครับ
หลังเล่นเล่นเล่น